หมอสุพัฒน์ยินดีหมอชลน่านนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเชื่อมั่นเป็นหมอชนบทมาก่อนแต่จะไม่ทิ้งการตรวจสอบนะครับ เป็นหมอก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะยินดีนะครับกับรัฐมนตรีต่างๆแต่สำหรับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการเป็นหมอชนบทมาก่อนเปลี่ยนอะไรมาก่อนแต่ที่แน่ๆนะครับคำพูดของคุณหมอนะครับที่พลิกไปพลิกมาปิ้นไปปิ้นมาแบบเนี้ยนะครับผมถามหน่อยเถอะครับ ว่ามันจะเชื่อมั่นได้ตรงไหน และถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอะไรขึ้นอีกคุณหมอไม่พลิกลิ้น ไม่พูดแบบนู้นไม่พูดแบบนี้ไม่แก้ตัวไปต่างๆนานานะครับ วันนี้บอกได้เลยครับว่าแค่คำพูดของตัวเองยังปิ้นไปปิ้นมาพลิกไปพลิกมาพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างคนแบบนี้แหละครับจะมาเป็นรัฐมนตรีแน่นอนครับคนอาจจะชื่นชมแต่สำหรับผมผมตั้งข้อสังเกตผมตั้งเอาไว้ก่อนว่าคนแบบนี้เชื่อถือไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ครับเพราะเป็นคนที่พูดไม่อยู่กับร่องกับรอยตามบทสัมภาษณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนหาเสียงก็บอกอะไรครับการรณรงค์ในช่วงหาเสียงเป็นการที่ต้องการให้ได้คะแนนเสียงมาเท่านั้นตอนนี้พูดอย่างหนึ่งพูดทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูดีพูดทุกอย่างเพื่อให้นะครับผลประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นนะครับการลาออกหัวหน้าพรรคโอ้ยเนี่ยผมรักษาคำมั่นสัญญาลาออกจากหัวหน้าพรรค แต่เป็นสส มานั่งตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีแบบนี้แหละครับคนแบบนี้แหละครับ คนแบบนี้แหละครับจะให้ความเชื่อมั่นได้ หมอสุพัฒน์นะครับยินดีหมอชลน่านนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเล่าความสัมพันธ์เชื่อมั่นเป็นหมอชนบทมาก่อน แต่จะไม่ทิ้งการตรวจสอบแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเพราะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับนะครับประชาชนก็ทำอะไรไม่ได้หลายๆคนก็ทำอะไรไม่ได้ไม่อยากได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอำนาจมันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วก็ต้องทนกันไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าจะให้มาเชื่อมั่นจะให้มาศรัทธาจะให้มาเชื่อใจคนแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าคนแบบนี้ผมให้ความเชื่อใจไม่ได้ผมให้ความเชื่อมั่นไม่ได้เมื่อวันที่2กันยายนภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่ดำรงสมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมาเนี่ยครับ Facebook ชมรมแพทย์ชนบทได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านใหม่ชมรมแพทย์ชนบทพร้อมร่วมมือร่วมใจนะครับสานต่อยกระดับนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเพื่อสร้างหลักประกันคุณภาพคนไทยให้เป็นรัฐสวัสดิการที่คนไทยเข้าถึงและพึ่งพาได้อย่างเชื่อมั่น รวมทั้งนะครับพัฒนาการแพทย์ปฐมภูมิและโรงพยาบาลชุมชนให้เป็นฐานที่มั่นที่มีศักยภาพในการดูแลสุขภาพและความเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชน ถึงเวลาก้าวกระโดดของระบบสาธารณสุขไทยล่าสุดเวลา 11:30 น.นายแพทย์นะครับสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับสะบ้าย้อยในฐานะประธานชมรมแพทย์ชนบทกล่าวว่าตามที่ชมรมแพทย์ชนบทได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ไปตนแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชลน่านและชื่นชมนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคที่เป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของประเทศไทยริเริ่มโดยนะครับพรรคไทยรักไทยเมื่อต้นปีพ.ศ. 2545 เวลาผ่านมา 20 ปีวันนี้ถึงเวลา นะครับ ถึงเวลายกระดับนโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าให้สามารถดูแลคนไทยได้อย่างรัฐสวัสดิการด้านสุขภาพนะครับที่คนไทยเข้าถึงได้และเชื่อมั่นดังนั้นครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่สำคัญ ชุดความคิดของการยกระดับหลักประกันสุขภาพคือการแก้ปัญหาความแออัดของผู้ป่วยปัจจุบันแม้จะมีบัตรทองแต่การไปโรงพยาบาลของประชาชนยังมีปัญหาโรงพยาบาลยังมีความแออัดการนอนโรงพยาบาลก็แออัดเช่นกันดังนั้นหัวใจของการนะครับแก้ปัญหาคือการยกระดับระบบสุขภาพปฐมภูมิอย่างจริงจังเพื่อลดนะครับความแออัดของหอผู้ป่วยหรือ OPD ผู้ป่วยนอกหรือ IPD นะครับและห้องฉุกเฉินนายแพทย์สุพัฒน์กล่าวนายแพทย์สุพัฒน์กล่าวว่าการแพทย์ปฐมภูมินะครับที่จะต้องดูแลรักษาประชาชนในโรคพื้นฐานและสร้างเสริมนะครับสุขภาพโรคเจ็บป่วยไม่รุนแรงและมีหมอประจำครอบครัวเพื่อลดการเดินทางไปรับบริการในโรงพยาบาลใหญ่ๆฉะนั้นจะต้องยกระดับศักยภาพของโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดให้มากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องของบุคลากรนะครับเครื่องมือและอาคารสถานที่ถูกละเลยมาอย่างยาวนานหากนะครับทำจริงจังก็จะเป็นการก้าวกระโดดของระบบสาธารณสุขไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยของคุณหมอชลน่านและของรัฐมนตรีนะครับและของนายกรัฐมนตรีนะครับเศรษฐานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเราจึงมีความหวังนะครับตรงนี้ว่าหลักประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีมากเราจึงต้องสานต่อยกระดับให้ดีขึ้นอีกซึ่งเป็นเรื่องที่ยากฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันทำนายแพทย์สุพัฒน์กล่าว เมื่อถามถึงนะครับนโยบายนะครับกัญชาทางการแพทย์นะครับภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยทางชมรมการแพทย์ชมรมแพทย์ชนบทมีจุดยืนอย่างไรนายแพทย์สุพัฒน์กล่าวว่าตนอยากจะรอฟังทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทยแถลงข้อมูลก่อนเพื่อให้เกียรติพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงจุดยืนและแนวทางของพรรคเพื่อให้เห็นชุดนะครับความคิด จากนั้นก็จะมีดูว่าท่าทีของนะครับชมรมแพทย์ชนบทจะเสนออะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ขณะนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการเริ่มต้นใหม่เราไม่อยากตั้งเงื่อนไขตั้งข้อจำกัดนะครับเพราะการทำงานไปข้างหน้าต้องร่วมมือกันภายใต้หลักการที่ทุกฝ่ายยอมรับเราเชื่อมั่นในคุณหมอในคุณชลน่านนะครับ เพราะท่านก็เป็นแพทย์ชนบทนะครับเคยอยู่โรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดน่านมาก่อนดังนั้นท่านมีความเข้าใจระบบดีเราจึงขอรอฟังสิ่งที่ท่านจะบอกกล่าวกับเรานายแพทย์สุพัฒน์กล่าวนะครับ ถามถึงนะครับจุดยืนในหลักการที่ชมรมแพทย์ชนบทนะครับ คอยตรวจสอบนะครับสิ่งไม่ชอบมาพากลในกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุพัฒน์กล่าวว่าแน่นอนเพราะนั่นคือจุดแข็งของชมรมเป็นประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ปี 25นะครับ21และยังคงอยู่นะครับมาจนถึงปัจจุบันยืนยันชมรมนะครับพร้อมทำการตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้นและบอกกล่าวกับสังคม แต่ไม่ใช่ว่าเราจะค้านทุกเรื่องเพราะจริงๆชมรมมีอีกบทบาทคือการผลักดันให้เกิดนะครับสิ่งดีๆยกตัวอย่างระบบหลักประกันสุขภาพ30 บาทรักษาสุขโรคที่เกิดจากการผลักดันของกลุ่มแพทย์ชนบทอย่างนายแพทย์สงวนนะครับนิตยารำพงศ์นะครับการกำเนิดสำนักงานกองทุนนะครับสนับสนุนนะครับการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ที่เป็นเสาหลักในการสร้างเสริมสุขภาพของคนไทยทางทีมแพทย์ชนบทก็มีส่วนนะครับ อย่างยิ่งในการขับเคลื่อนนะครับการควบคุมบุหรี่และยาสูบที่มีนายแพทย์ชูชัยสุภวงศ์เป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนมาในอดีตนายแพทย์สุพัฒน์กล่าว เมื่อถามว่านะครับจะมีการจับตาดูการทำงานของพรรคเพื่อไทยอย่างไรนายแพทย์สุพัฒน์กล่าวว่าจริงๆเราอยากทำงานร่วมกันไม่อยากเล่นบทมาตรวจสอบเพราะจริงๆการที่นายแพทย์ชลน่านเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นเรื่องที่ดีเพื่อให้เกิดการหารือกันเพื่อจูนขึ้นกันช่วยกันทำงานโดยเฉพาะงานที่ยากอย่างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าว่าด้วยการแพทย์ปฐมภูมิการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ขาดแคลนบุคลากรฉะนั้นงานที่ต้องเดินไปข้างหน้านะครับ นี้มีความยากนะครับจึงต้องอาศัยความพร้อมและความร่วมมือซึ่งทางชมรมเราก็พร้อมให้ความร่วมมือซึ่งแน่นอนครับว่านะครับทางแพทย์ก็ให้ความร่วมมือกันในเรื่องของการทำแต่ก็ขออย่างเดียวนะครับว่าวันนี้นะครับขอให้นายแพทย์ชลน่านนะครับมีคำพูดที่แบบตรงไปตรงมามีคำพูดที่ชัดเจนไม่ปิ้นป้อนไม่กระร่อนเหมือนแต่ก่อนนะครับเหมือนกับที่ทำมานะครับตบัดสัตว์หักหลังประชาชนนะครับ ตอนหาเสียงพูดอย่างหนึ่งพอได้เป็นสสพูดอีกอย่างวันนี้นะครับคุณหมอชลน่านได้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคงเลิกนิสัยนี้ได้บ้างนะครับคงเลิกนิสัยนี้ได้บ้างและประชาชนก็หวังว่าขอให้คุณหมอเลิกนิสัยนี้แล้วทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่วันนี้นะครับทำงานโดยการใช้คำพูดของตัวเองตลบตะแลงและปิ้นป้อนไปจากคำพูดที่ตัวเองเคยพูดพยายามพูดทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูดีและก็ไม่ได้รับความผิดนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าวันนี้ คุณหมอชลน่านมานั่งในตำแหน่งนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งแน่นอนครับคุณหมอชลน่านก็เป็นหมอมาก่อนก็เป็นโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือก็ทำให้เห็นแต่ถามว่าวันนี้จะให้มาเชื่อมั่นและเชื่อใจแล้วก็สนับสนุนผมคงทำไม่ได้นะครับยังไงผมก็ขอตั้งข้อสังเกตตั้งข้อคำถามไว้ ที่เหลือหมอชลน่านไปพิสูจน์ฝีมือเองนะครับว่าต้องการจะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆสิ่งที่คุณหมอทำสิ่งที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของพรรคตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามามีตำแหน่งใหญ่โตเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ต้องการเข้ามาแก้ไขปัญหาจริงๆผมจะรอดูแต่ณวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสำหรับผมผมไม่เชื่อมั่นครับเพราะคนที่ไม่รักษาคำพูดคนที่ตบัดสัตย์คนที่หักหลังประชาชนคนที่ปิ้นป้อนนะครับพูดกลับไปกลับมานะครับตรงนี้พูดอย่างอันนี้พูดอย่างถ้าวันนี้คุณเป็นประชาชนธรรมดาผมจะไม่สนใจเลย ถ้าคุณเป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ยผมจะไม่สนใจเลยแต่วันนี้คุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นสสเข้ามากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่คุณนะครับพูดตลบตะแลงปิ้นป้อนนะครับตอนนี้พูดทีอีกอย่างหนึ่งพอไปแล้วพูดอีกอย่างพอไปพูดอีกอย่างคนแบบนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาผมไม่คบ ผมไม่ทำความรู้จักด้วยแต่วันนี้มันเรียกไม่ได้ที่วันนี้คุณต้องเข้ามาเป็นสสคุณต้องเข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะครับคุณต้องเข้ามากินเงินเดือนภาษีจากประชาชน ผมก็ขอวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามใส่เหมือนกันเพราะอันนี้เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะสามารถพูดได้เพราะสิ่งที่คุณทำ นะครับสิ่งที่คุณพูด ตอนหาเสียงคุณพูดอย่างหนึ่ง นะครับหลังจากที่คุณเป็นสสคุณพูดอย่างคุณจัดตั้งรัฐบาลนี้คุณพูดอย่าง นี่คือสิ่งที่ความจริงที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ให้กับคุณหมอนะครับแต่จะให้ผมเชื่อมั่นผมบอกเลยผมทำไม่ได้ ยังไงผมก็ไม่เชื่อมั่น เพราะผมก็คิดว่าคนที่พูดตลบตะแลงนะครับปิ้นป้อนพูดกลับไปกลับมา มันจะเป็นคนที่รักษาคำมั่นและรักษาสัจจะได้อย่างไรมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ